ทุกท่านครับ มะม่วงสีซื่อ ก็ผมจะมาเสียบเสียบยอดเสียบยอดมะม่วง อ่าผมหยิบให้ดู สาม ต้น เราจะเสียบแบบไหนก็ได้นะเราอยากให้มันแตกตรงไหนแล้วก็พันเทปไว้แบบนั้นนะครับ อันนี้แตกข้างเดียวหรือจะให้แตกสองตางก็ได้ครับ มันอยู่ที่เราจะ ให้มัน โผล่ยอดออกมาตรงตาไหนนะครับมะม่วงสีซื่อ เสียบง่ายๆครับใช้ต้นตอ ตอม่วงอะไรก็ได้ ที่ผมใช้นี่คือแก้วขมิ้น มันหาง่าย หาซื้อได้ง่ายครับตอสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ ตัดก็ประมาณนี้ ทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย ทิ้งไปเลย วิธีการก็ เอายอดพัน ยอดพันธุ์มะม่วงซีซือ ไม่ต้องไปคุมถุงครับวิธีนี้ผมไม่ได้ใช้ ถุงคุมครับ ก็เทป พัน แล้วก็ดูเลือกดูตาไหนที่มันที่มันเอ่อ คิดว่ามันจะแตกออกมาได้เร็วที่สุด เสียบยอด ระวังมีดนะครับมันจะบาดเลยนะครับ ปาดให้มันเป็นริมนี้นะครับ แล้วเสียบลงไปเลย ให้มันชิดแถบหนึ่ง พอยอดกับตอไม่เท่ากันแล้วก็ให้มันชิดแถบหนึ่งแถบเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เทปอันนี้เทปที่ผมทำเอง ใช้เทปซื้อเอาแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันจะเหนียวกว่ามันจะหนากว่านะ อันนี้คือผมไม่ต้องเก็บปลาย แล้วเราก็ไม่ต้องไปแกะนะเดี๋ยวมันก็หลุดไปเองนะมันบางครับ ความหนามันไม่เยอะ แค่นี้ ใครไม่เคยเสียบก็ลองดูได้นะครับ ผมไม่ได้อบถุงครับผมก็เอาใช้วิธีนี้แหละเอาไปตั้งตั้งไว้แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ เดี๋ยวมันก็แตกออกมาเองนะครับ เผื่อใครไม่เคยลองวิธีนี้ก็ลองได้นะครับ แค่นี้ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ติดป้ายชื่อไว้ด้วยนะครับหรือไม่เราก็หาวิธีไหนก็ได้ให้เรารู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนครับ ผมนี่เอาป้ายติดเลยเป็นชื่อ มันจะเป็นปัญหานะครับเวลาเราไม่ติดโตแล้วจำไม่ได้ครับ ถ้าเกิดบางอันผมผมผมไม่ได้ติดป้ายคือผมทำจำนวนเยอะผมก็จะใช้วิธี เอากระดาษมาเขียนนะ เอาปากกาที่มันที่มันเขียนแล้วมันไม่ลบครับ เขียนกระดาษแข็งๆแล้วก็พันเข้าไปในกิ่งพันธุ์แบบนี้นะ อย่างนี้หงไคเทอร์ เอาที่เราจำได้ที่เรารู้แค่นั้นเองนะครับก็ใช้ป้ายเขียนทุกอันแล้วมันจะเปลืองครับอันไหนไม่ติดก็ มันก็จะเปลืองป้ายเปล่าๆครับ